โอเคค่ะพี่หงค่ะพูดถึงหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะบนแพลตฟอร์ม Netflix ที่แบบมันต้องระห่ำความระห่ำ
ก็ คือมันเต็มที่นะครับเป็นหนังที่เต็มที่ทั้งทาง Netflix ทางผมและทีมงาน production ทางนักแสดงทุกๆท่าน มันก็เป็นงานที่ร่วมมือกันและ เอาพูดตรงมันก็เป็นงานที่ทำยาก เพราะว่ามัน ระห่ำมัน เราใช้คำว่ามันเป็นหนังที่ต้องควรจะกระตุ้นอะดรีนาลีนคนดูให้ได้ตลอดเวลาจนตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เต็มไปด้วยฉากที่ เดี๋ยวคงได้รับชมกันในหนังนะครับ ว่ามันไม่มีซีนไหนที่มันถูกทำแล้วมันง่ายเลย แต่ว่ามันผ่านไปได้ด้วยนี่แหละฮะผมว่ามันใจล้วนๆครับผม
ครั้งนี้ค่ะพี่เวียค่ะตัวละครวันชัยก็จะได้เห็นอีกมุมของเขาที่โหไม่มีใครเคยได้เห็นมาก่อน
ครับผม ครับ ครับก็สนุกครับ แล้วก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยได้ทำหลายอย่างนะพี่ <laughs> ได้วิ่งเยอะมากอ่ะ <laughs> แล้วก็ได้ ก็รู้สึกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ เราโชคดีที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมนักแสดงและก็ทีมงานเพราะว่า production เขาจัดเต็มมาก ทุกวันที่เราไปเราก็จะได้เห็น production แบบ โอ้พี่ไปเอามาจากไหนเนี่ยพี่ไปหามาจากไหนเนี่ยพี่ทำขึ้นเองเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า พอเราได้อยู่ใน production ที่มันแบบพร้อมมาก 100% พวกเราก็คงมีหน้าที่ที่ต้องทำการบ้านมาให้ 100% นะพี่นะ
ใช่
แบบว่าต้องช้ำมาแล้วอะ <laughs> ต้องแบบ
เตรียมมาช้
อะไรอย่างเงี้ยคือเตรียมมาแบบ สนุกครับ
นี่ถือว่าบูแอคชั่นเยอะที่สุดที่เคยเล่นมาพี่เวีย
ต้องบอกว่าเต็มรูปแบบเลยคือผมอาจจะไม่ได้ไปบู๊เตะต่อยอะไรกับเขามากแต่ผมมันบู๊ด้วยใจครับ
นี
นี่่ เอาง่ายอีกแล้วกู <laughs> บู๊ด้วยใจใจล้วนๆไม่ยอมแพ้อย่างนี้แล้วกัน
อืม
เราต้องไม่ยอมแพ้นะ
แต่ฉากขับรถต้องดู
ต้องดูครับ
พลังค่ะสำหรับพี่หนูค่ะกับการร่วมงานครั้งแรกกับ
ำครับ
Netflix ก็เจอ เรื่องงานหินเลย
ก็ เป็นหนึ่งในสิ่งที่ไม่เคยทำมาทั้งชีวิต แล้วก็เชื่อด้วยได้ว่า คนทุกคนอยากอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้แหละที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ว่าฉันได้อยู่ใน บรรยากาศแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ตื่นเต้นแบบนี้ หรือมีความระห่ำแบบนี้
ค่ะ
ก็ต้องกลับไปใช้คำพูดแรกที่ผมเคยพูดเมื่อการสัมภาษณ์นานแล้วว่า
ค่ะ
ขนาดเนี้ยให้เล่นฟรีก็เล่นครับ
นี่
คือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆทุกวันที่เราตื่นมาเราอยากไปกองถ่ายเราอยากรู้ว่าเราจะเจอกับอะไรอีกบ้าง
ครับ
พออยู่ไปสักพักใหญ่ๆเราก็จะเริ่มบอกว่า ตายเหอะไม่น่าจะรอดแล้วล่ะโดนขนาดนี้ยังไม่ตายอีกเหรอพี่โขมมันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
แสดงว่าพี่หนุ่ม
แต่ตอนแรกมันแบบมันอย่างนั้นจริงๆนะครับเคยขับรถไปแล้วแบบเฮ้ยอย่าผ่านตรงนี้นะสงสัยมีประท้วงว่ะ มีควันแล้วอะตรงนี้อย่าไปนะรถเดี๋ยวรถติดนั่นแหละกองเรา
แสดงว่าเจอเรื่องเซอร์ไพรส์จากพี่ผมตลอดเวลา
มาก เข้าไปแล้วเราเห็น คน500คนอยู่ในกองถ่าย มันยิ่งใหญ่มาก มันส่งเสริมให้การแสดงดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
มาที่น้องมายเป็นความสดใสในเรื่องล่ะเรา
บรรยากาศช่วย
หนูเป็นความสดใสแล้วคะเนี่ย
สด สดใสไหมคะ
สดใส
<laughs> ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งใน production นี้ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยอย่างแรก เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการผจญภัยขั้นสุดเหมือนกันค่ะ ชีวิตหนูครั้งนี้ก็เพิ่งเคยเจออะไรแบบนี้แหละค่ะ ก็สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะพี่โขมก็ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณครับ
มากๆ <laughs> สนุกค่ะเป็นการทำงานที่สนุกมาก สนุกมากในหลาย ๆ ความหมายเลย ก็อยากให้ทุกๆคนรอติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ คิดว่าน่าจะถูกใจแล้วก็สนุกกับมันเหมือนที่พวกเราสนุกค่ะ
แสดงว่าทุกวันตื่นเต้นทุกวันที่ไปถ่าย
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากว่าวันนี้จะเจอกับอะไร เพราะว่าเหมือนที่พี่ดูบอกเลย เพราะว่าเราแบบเราไม่รู้จริงๆค่ะว่าวันวันหนึ่งเราจะเจออะไรบ้างกับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้
เออ
แต่โดยรวมคือมันสนุกนะคะ เพราะว่าเราเข้าไปปุ๊บแล้วเรารู้สึกจริงอะ production ทุกอย่าง set location มันแบบมันส่งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย พวกเราในฐานะที่เป็นนักแสดงค่อนข้างทำงานง่ายนะคะ เพราะมันแบบมันเชื่อได้ง่าย ๆ เลยเนาะตอนถ่ายทำก็ต้องให้เครดิตทีม
ปิดท้ายที่พี่ผงค่ะการถ่ายทำแบบใหม่ๆแปลกๆมุมแปลก
ครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเนื่องจากมันเป็น production ที่สเกลใหญ่และก็ซับซ้อน และเราก็เลือกที่เราจะทำอะไรที่มันยากขึ้น เพื่อมันท้าทายขึ้น ท้าทายทุกฝั่งฝ่าย มันไม่เกิดขึ้นได้ถ้ามันไม่ได้ใจของนักแสดงขนาดนี้ ทีมงานที่มันลุยขนาดนี้ แต่ทั้งหมดนะฮะยืนยันว่ามันถูกทำบนความ safe ที่สุด ปลอดภัยที่สุดและเราก็เอามันออกมาได้ เชื่อว่า จะชอบกันนะเชื่อว่าจะชอบกันครับก็ฝากด้วย
สุดท้ายค่ะพี่จะเป็นตัวแทนฝาก
ได้ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
Bangkok Breaking นะครับฝ่านรกเมืองเทวดา 26 กันยายนนะครับ กว่า 190 ประเทศ เป็นภาพยนตร์แอคชั่นเต็มรูปแบบเรื่องแรกของ Netflix ประเทศไทยนะครับผมที่ Netflix เท่านั้นนะจ๊ะ
วันนี้ผมไทยครับ ครับผม
ห้ามพลาดครับ มันแน่นอน บันเทิงแน่นอน
มาเชิญแน่นอนครับ
ไม่ตกท้องช้างแน่นอน
เออ
ตกท้องไทยแลนด์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ